สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลภพรโสภาพนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ลานคามภูไทสกลนครเนาะวันนี้นะคะเราจะพาไปเยี่ยมชมสวนคามนะคะ อยู่บนภูเนาะคอยติดตามรับชมนะคะ ว่าต้นคามจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เรามาถึงสวนคามแล้วนะ อันนี้นะคะเป็นสวนคามเนาะในเนื้อที่ 23 ไร่นะคะ แต่ว่าเราทำปลูกคามแค่ 2 ไร่นะคะ ตัวนี้เป็นคามสายพันธุ์ฝักตรงเนาะ หรือที่บ้านที่สกลนครเราเรียกว่าคามฝักเล็กนะคะ ตัวนี้คามน้อยเนาะ ถ้าภาษาผู้ไทยก็คือคามน้อยนะคะเนาะ อันนี้เป็นสวนคามนะคะ ตัวนี้เราเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะ ตัวนี้เราจะปลูกประมาณ 6 เดือนนะคะ 6 เดือนหลังจากนั้นเราก็จะเก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวไปทำเป็นไปตีเป็นเนื้อครามเนาะที่ใช้ในเรื่องของการย้อมผ้านะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจร้านลานคามภูไทสกลนครเรานะคะ นอกจากเสื้อผ้าแฟชั่นมัดย้อมแล้ว อย่างที่แม่ค้าใส่เนาะเราก็มีจำหน่ายสีคราม
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want.
โรงย้อมลานคามภูไทสกลนครนะคะ ตัวนี้เป็นโรงย้อมนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์เรานะ ลานคามภูไทสกลนครนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเราเลย ก็เดี๋ยวเราจะพามาติดตามชมไป ดูหม้อเนาะหม้อที่อยู่ที่โรงย้อมเรานะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นท่อปูนนะคะ เพราะว่าเราย้อมงานค่อนข้างที่จะเยอะเนาะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาทัวร์นะคะ เข้ามาดูว่า หม้อคามธรรมชาติเราเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อคราม ที่เราปลูก 6 เดือนเนาะแล้วเราก็จะมาสกัดทำเป็นสีครามนะคะ ตัวนี้เป็นครามเปียกเนาะที่ใช้ในเรื่องของการก่อหม้อสีก่อหม้อธรรมชาติเนาะสูตรโบราณนะคะ แล้วก็เอามาตัวนี้ใช้ย้อมผ้านะคะ จะออกมาเป็นสีฟ้าเหมือนเสื้อที่แม่ค้าใส่นะคะ ตัวนี้คือเนื้อคราม ตัวนี้เป็นสีครามธรรมชาติ 100% นะคะ เราก็จะมาตากให้ดูเนาะอันนี้หม้อเรานะ เพราะว่าหม้ออันนี้คือย้อมไปแล้วรอบเช้านะนี่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นเขียวเนาะเขียวอมเหลืองนะคะเวลาย้อมออกมาแล้วจะออกเป็นสีน้ำเงินเข้มเลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราจะจกให้ดูเนาะเดี๋ยวเทให้ดูนี่นะคะ ฟองเยอะมากเลยนะคะเนื้อครามเยอะเนาะตัวนี้ก่อมาแล้วได้ปีนี้เข้าปีที่7แล้วนะคะหม้อครามเรานะคะ กลิ่นหอมด้วยนะคะตัวนี้เนาะเป็นสีครามธรรมชาติ 100% นะจ๊ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ใน shop เนาะ shop ลานครามภูไทสกลนครเรานะคะเดี๋ยวเราจะพาชมว่าใน shop เรามีอะไรบ้างนะ เริ่มตั้งแต่ gift shop เลยไหมคะอันนี้ก็จะเป็น gift shop นะคะมี gift shop มีเข็มกลัดมีอะไรโอ้เยอะแยะนะคะมีหลายอย่างมียางรัดผมนะคะมีเข็มกลัดติดหน้าอกนะคะแล้วก็มีสร้อยคอนะคะเนาะมีหลายอย่างนะคะมีต่างหูเราก็มีนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูสินค้าตัวอย่างตัวนี้จะเป็น ที่สับหัวนะคะตัวนี้เนาะจะเป็นแบบนี้นะใน shop เรานะคะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวต่อไปเลยเนาะต่อไปนะคะเดินตามมานะคะเราก็จะมีเสื้อผ้าแบบแฟชั่นมัดย้อมสีครามธรรมชาตินะคะสีครามธรรมชาติแล้วก็สีครั่งธรรมชาติสีเปลือกมะม่วงเนาะเรามีทั้งเดรสมีเสื้อมีกระโปรงนะคะงานที่ร้านเรานะคะก็จะเป็นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเดินชมเดินตามมาเลยเนาะนี่นะคะเป็นชุดเดรสนะเป็นผ้าฝ้ายนะตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายชินไมนะคะเป็นงานผ้าซุปเปอร์เลยอนนะคะตัวนี้สีเหลืองอันนี้ย้อมเปลือกมะม่วงแล้วก็ย้อมครามนะคะก็สินค้าเราก็จะมีประมาณนี้นะคะใน shop เรา shop ของเราก็เปิดทุกวันนะคะเปิดทุกวันเนาะแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะก็ยังไงก็ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เราจะมีราคาพิเศษด้วยนะใครสนใจก็ลองเข้ามาดูในไลฟ์สดดูนะคะเพราะว่าเสื้อผ้าที่ร้านเราหลักๆก็จะเป็นงานมัดย้อมแฟชั่นสีธรรมชาตินะคะจะมีสีครามสีครั่งสีเปลือกมะม่วงสีเปลือกประดู่นะคะก็ผ้าเราก็จะมีผ้าคัตตอนมีผ้าฝ้ายชินไมนะคะแล้วก็มีผ้ามัสลินแล้วก็มีผ้าซูเปอร์เลยอนเราจะมีสีผ้าด้วยกันนะคะคุณลูกค้าค่ะก็ยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลัง1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋ยเนาะค่ะเนาะก็เข้ามาแล้วก็ฝากเพจลานครามภูไทสกลนครด้วยนะคะหรือมีเบอร์ติดต่อก็คือ 0955423993 นะคะและเบอร์ 0995916599 นะคะฝากด้วยนะคะ